สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องวงปลายสู้ขู่สู่คนครับผมมื้อนี้มาพ่อกับว่าแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่แม็กได้ ซี่โครงมาซาล่าพี่น้องโอ้ยไปทางพุ่นละเด้อมื้อนี้พี่น้อง ไปทางอบังอบังพุ่นละพี่น้องมื้อนี้โอ้ยซี่โครงมาซาล่าครับผมเป็นซอสแบบ เป็นซอสมะเขือเทศนะพี่น้อง บ่แม็กสิซิมเบิ่งว่าแม็กก็ยังบ่เคยกินเบิ่งครับเออคือกันครับผม ซื้อไอ้ ผงซื้อซอสเพิ่นมาแล้วก็มา เฮ็ดมาใส่นี่ล่ะคลุกเข้าให้มันเข้ากันนะพี่น้องเอามาลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ โอ้โห เนื้อนี่เฮาไป อบไปตุ๋นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ราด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 ซอสก่อน สิบอกว่าความร้อนนี่ระดับร้อยครับ ร้อนขนาด ต้องกินร้อนๆจังซี่ล่ะพี่น้องมันจั่งแซ่บครับ มาเลยมาเลยครับผมแซ่บๆนะกัน อืม บ้า <coughs> เข้าท่าพี่น้อง อืม จะจะเปื่อยบ่เปื่อยพุ่นนะเนื้อดุดกระดูกเลย อืม <coughs> น้องแม็กจะเอาเบิ่งตอนไหนล่ะพี่น้อง นี่พอ โอ้โห อืม เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ อืม สุดยอด หอมเครื่องเทศครับพี่น้อง รสชาติออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับผม นัวครับ โอ้สุดยอดเลย อืม อืม สุดยอดแฮง ดูนะ <coughs> โอ้ อืม โอ้ <coughs> สุดยอดแฮงพี่น้องเลย อืม สุดยอด เอา มือหน้ามือใหม่พอกันไหมครับผม คลิปเอ่ออยู่ดีมีแห้งครับนอนรับเงินหมื่นนะเดือนแสนพี่น้อง ผู้ใดมากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแม็กเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ